เกมการ์ดนับเป็นบอร์ดเกมหรือเปล่า นี่เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยอยู่แล้วนะ ต้องบอกเลยว่าเอาจริงนะ ไม่เป็นครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะการ์ดเกมเนี่ยเรานับว่าเป็นหนึ่งในแนวของเกมเขาเรียกว่า Tabletop Game แปลว่าเกมที่ไว้เล่นบนโต๊ะได้ โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็มีหลายรูปแบบด้วย ที่เรารู้จักกันดีเลยก็คือบอร์ดเกม หรือเกมกระดาน เกมที่มีกระดานตรงกลางเนาะอย่างเช่น Monopoly สอง การ์ดเกม หรือเกมไพ่เช่น Poker Uno สาม Role Playing Game หรือ อาร์ พี จี เช่น Dungeons and Dragons ที่ผู้เล่นจะต้องรับบทตัวละครต่างๆ และใช้จินตนาการเพื่อเล่นเกมแบบนี้เป็นการสวมบทบาท สี่ War Game หรือเกมสงครามจำลอง ซึ่งมักจะใช้ตัวละครจำลองการต่อสู้ เช่น ดังๆ เลยก็ Warhammer หรือ ห้า Dice Game หรือเกมลูกเต๋าที่มีการใช้ลูกเต๋าเป็นส่วนหลักหลาย ๆ เกมที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ยมันก็เหมือนเหมือนกัน เราก็เลยเรียกว่าบอร์ดเกมรวม ๆ ไป ซึ่งก็จะง่ายต่อการรับรู้มากกว่า แต่บางครั้งก็ทำให้เราตั้งคำถามนะครับว่าเฮ้ยสรุปเกมการ์ดนับเป็นบอร์ดเกมหรือเปล่า